เกมเริ่มครับโดฮาครับ 2023 ครับทีมชาติไทยเจอกับคูเวตในรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีรอบชิงอันดับที่ 3 ทีมไทยครับชุดสีแดงครับปกจากซ้ายไปภัทรสร้อยมาลัยไหลมาให้ปุรเชษฐ์เข้าซ้ายกระดีต่อลูกนี้แม่ สงวุฒิตักข้ามลายมาวิ่งทะลุมาลูกนี้คามีออกมาได้ทันเกมปุรเชษฐ์ทอดสนิท เอาจ่ายสั้นอีกแล้วโจนาธานคามิลไม่หลบไม่ผ่านยิงเอาไปติดกันเองแล้วยังไงครับ เอาขวาปั่นลูกนี้ก็รับไม่ได้ครับโสพลวิทย์ในการออกบอลแล้วก็ทีมไทยสวนขึ้นมาลองยิงดูก็เบาไปครับ ไหลออกมา จะจ่ายกลับไปเข้ามิวจับไม่อยู่ครับโอ้โห ไหลที่ว่างปุรเชษฐ์ถึงเส้นหลังหักกลับมาลูกนี้ก็สกัดยังไม่พ้นอันตรายครับบอลลอยโดก แล้วก็ ปุรเชษฐ์ หลบมาได้2คนปุรเชษฐ์หักกลับไปไม่ตรงเพื่อนครับ โยกเข้าซ้าย ไหลมาด้านนอกลองยิงครับลูกนี้ก็ข้ามมิวต้องเข้าซ้าย คามิวถึงเส้นหลังคามิวเปิดเข้ามาก็ติดโสพลวิทย์ครับโอ้โหช่วยเซฟอีกหนึ่งครั้ง คราวนี้เปิดโด่งข้ามมาได้โขกได้โอเรียบร้อยเลยครับ อิบริวคามิลครับมงขึ้นนำให้กับคูเวต
เท้าซ้ายนี่เลยครับ สุดท้ายมาใช้ด้วยหัวครับโอ้โหมงย้อนสอน
จบครึ่ง ตัดเข้าในลูกนี้ติดเอายังได้ครับคูเวตลองยิงลูกนี้ก็เลาะ แทงทะลุมาลูกนี้เอาไม่มีธงด้วยครับธีรศักดิ์โอ้โหตัวท้ายเอายังได้ธีรศักดิ์ยิงลูกนี้โอ้โหเข้าข้างตาข่ายครับ แล้วเปิดมาด้านขวาลูกนี้ไม่รับหน้าด้วยมอฮัมหมัดโสภวิทย์ออกมาเร็วอ้าวปั๊มได้มอฮัมหมัดแล้วก็ยิงลูกนี้ชาร์จที่หน้าประตูล้ำหน้าไหมครับโอ้โหไม่ได้ครับล้ำ มีเพื่อนขยับทิ้งขึ้นมาให้กับชานรงค์เข้าเขตโทษเจ้าวานี้แล้วเปิดลูกนี้มันสูงไปครับโอ้โหธีรศักดิ์โปไม่ถึงเอายังได้ปุรเชษฐ์เร็วครับปุรเชษฐ์ ไหลต่อเอาละครับสไตล์เบอร์ปาดเข้ามาลูกนี้ชานโอข้ามคานครับ โอ้โหลูกนี้ทีมไทย
ครับลูกบอลที่ข้ามคานครับโอ้โห
ตักลูกนี้อ้าวไม่ล้ำครับ ธีรศักดิ์ รอเพื่อนอยู่ธีรศักดิ์ แหะหนีเข้าซ้ายยิงมุมแคบครับ โอ้ฟิล box to box ครับจ่ายเข้าใน สวยครับ โยกเซนสิตปั่นลูกนี้โอ้โหบอลมันไม่โค้งครับ เปิดมาเสาแรกลูกนี้ดีดไม่โดนแล้วก็โอ้โหกลับตัวยิงลูกนี้ สัตว์มงคลไหลต่อชานรงค์เปิดลูกนี้สกัดไม่ขาดยิงโดดข้ามคานอีกครับโอ้โห โยกไหลกลับออกมาจับทีนึงเปิดไปลูกนี้ก็รับไม่ได้ครับ ชานรงค์โยกตัดเข้าในยิงลูกนี้บอลหลุดเสาสองออกไปครับ เอาหม่งทะลุขึ้นมาจังหวะนี้ยิงลูกนี้ก็ไปตรงตัวโสพลวิทย์ครับ ชานรงค์เปิดลูกนี้รับหลุดมือโอ้โห ฉลองครับคูเวต